วันนี้มาตกปลาพี่น้องเอ้ยเสียนอาด
เอา
วันนี้เขาไปเรียนแหน้ำไหลมานี่
ไล่เลย ไล่เลยสิ
พายุเข้าสามมือน้ำไหล เตรียมเบ็ดครับเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ตกปลากัน เบิ่งปลาที่เขา มาเนี่ยก็บ่แม่นปลานี่อันนี้ปลาเลี้ยงเพิ่นครับนี่ มีแต่ปลาได้เนี่ยนั่นน่ะ บรรยากาศสุดยอดครับทำโอวันหยุด นี่แหละได้หัวหน้าดีก็ได้มาเลาะจังซี่ล่ะ
ก็ได้เนี่ย ก็หลังก็หลัง ก็หลัง
บ่แม่นมันหลุดปากบ่ปากก็หลังบ่
เออที่สามดวง
เนี่ยล่ะพี่น้องเอ้ยมันม่วนกันม่วนกันม่วนกัน วันหยุดวันหยุดวันหยุดเอา
ตรงไหนนะ ตรงไหนนะ ตรงไหนนะตรงไหนนะ
เอาหนึ่งสอง
สิบเลย
โอ้ยมันบ่ขึ้น
ดึงดึงดึงเอ็นดึงเอ็น
หลุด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 
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยไปแล้วโอ้ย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 
โอ้มวน ใจเย็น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 
โอ้อัดนะ ปะตะปะตะขึ้นตัวน่ะ
บ่ปลานิ้นล่ะปลานิ้นแดง
โอ้
เป็นยัง
เฮ็ดจังไดเอาคืน
เอาเอาเอา
โอ้แม่นไปแล้วติ
ยังยัง
เอาติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เอ้ยโอ้โอ้ตัวใหญ่เลยโอ้
อือ โอ้งามอยู่แล้วนี่งามอยู่
โอ้ โอ้ตีสองตัวพุ่นน่ะ
สองตัวเลย
เอาเอา หนึ่งสอง
เสี้ยนเสี้ยนปลา
สามเอ้ย
อ้าวพี่น้อง
เอ้ ย
นี่ครับมันม้วนมันม้วนวันหยุด ถึง เจ้าของให้ง่ายมองครับเขายันลักปลาเขาว่าสัน เขาใหญ่มาทางหนางานเจ้าของ บรรยากาศ ม้วนม้วนพี่น้องวันหยุดครับ สำหรับคนที่มักตกปลาตกอย่างกับม้วนจ้ะดอกครับ